ดังนั้น นะครับ มันมีทั้งหมด 4 กรณีเนาะเราก็เป็น 4 ช่องนี้ ดังนั้นเราก็ใส่นะครับ มันมีก็คือ P แล้วก็ Q ถูกไหมครับ ดังนั้นเราต้องหาในวงเล็บก่อนนะ ก็จะกลายเป็น P หรือ Q ถูกไหมครับ และสุดท้ายนะครับ ก็มารวมกับ P แล้วถูกไหมในวงเล็บ P หรือ Q นั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การสร้างตารางค่าความจริง อ่ะดังนั้น ในช่องแรกนะครับ กรณีของ P ก็จะเป็นทั้งหมด 4 กรณีนะครับ ดังนั้นเราจะใส่ กรณีที่เป็นจริงก่อน ก็ คือเอาหาของจำนวนกรณีทั้งหมดก็คือเป็น <coughs> ทั้งหมด 2 ตัวถูกไหมครับก็จะกลายเป็น จริงจริงแล้วก็ด้วยเท็จ เท็จนะครับแต่ว่าตัว Q เนาะมันก็หารครึ่งของจริงเป็นตัว P ก็จะกลายเป็น จริงเท็จจริงเท็จนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ อ่ะทีนี้เราก็มาใส่ค่าความจริงของ P หรือ Q ถูกนะครับดังนั้นเราก็ดูนะครับแต่ละช่องเนาะP อยู่ช่องไหน Q อยู่ช่องไหนนะครับ แสดงว่าเราก็เลยได้ว่า P หรือ Q อันแรกก็คือจริงหรือจริงได้จริงนะครับ จริงหรือเท็จก็ได้จริงถูกไหมครับ เท็จหรือจริงก็ได้จริง นะสุดท้ายก็มีแค่กรณี เดียวเนาะ เท็จหรือเท็จได้เท็จนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ อ้าวแสดงว่า เราก็ต้องดูตัว P ข้างหน้าเนี่ยเป็นหลักตัวแรกถูกไหมครับแล้วมันเชื่อมกับด้วยตัว P หรือ Q ก็คือตัวนี้เป็นตัวที่2ถูกไหมครับแสดงว่าเราก็เลยได้ว่า P แล้วก็เป็นจริงแล้วจริงได้จริงถูกไหมครับ ตัวช่องต่อมาก็คือจริงแล้วจริงก็ได้จริงเช่นเดียวกันตัวต่อมาก็คือเท็จแล้วจริงได้จริงนะครับและสุดท้ายเท็จแล้วเท็จก็ได้จริงนั่นเองแสดงว่าในข้อนี้ค่าความจริงของอันนี้เป็นจริงทุกกรณีนะครับประมาณนี้นะ โอ้ไหมการสร้างตารางค่าความจริง พอได้ไหมครับดังนั้นหัวใจหลักของเรื่องตรรกศาสตร์จริงๆก็คือเราต้องท่องให้จำให้ได้ในตัวเชื่อมแต่ละตัวเชื่อมเนี่ยมีค่าความจริงเป็นอะไรบ้างนะครับ ประมาณเท่านี้เนาะถ้าน่าจะเสร็จกันแล้วนะครับสำหรับตารางความจริง งั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนเรื่องเซตกันสักหน่อยนะครับสำหรับคนที่จะสอบในอาทิตย์หน้านะครับ เนาะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเซตก็สามารถสองแบบก็คือและเนี่ยเราสามารถเขียนได้โอ้โหเยอะมากเลยถูกไหมครับก็ตัวอย่างเช่นเซตของจำนวนเต็มบวกถูกไหมมันก็เริ่มที่1 2 3 4 5ไปเรื่อยๆถูกไหมครับไม่มีที่สิ้นสุดถูกไหมดังนั้นถ้ามันมีเลขเยอะหรือยาวเกินไปนะครับเราในความเข้าใจกันเราก็ใส่จุด3จุดนั่นเองนะครับแล้วต่อมานะครับเซตแบบบอกเงื่อนไขเนาะการที่เราเขียนแบบบอกเงื่อนไขก็คือ ในเราเขียนตัวแปร x y z เนี่ยแล้วหลังจากนั้นเราจะใช้สัญลักษณ์ขีดลงมาหรืออ่านว่าโดยที่ถูกไหมดังนั้นเนี่ยก็บอกโครงสร้างว่ามันเป็นเงื่อนไขอย่างเช่นอะไรบ้างอย่างเช่นเซต A เนี่ยมันมีค่าเท่ากับเซต A E I O U ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า A E I O U เนี่ยมันก็คือสระในภาษาอังกฤษถูกไหมครับดังนั้นเราสามารถเขียนได้เป็นก็คือ A มีค่าเท่ากับเซต ของ x โดยที่ x เนี่ยเป็นสระในภาษาอังกฤษถูกไหม ประมาณนี้เนาะไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วต่อมาการเป็นสมาชิกถูกไหมครับก็หมายถึงว่า เราเอาเห็นไหมมันเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับเหมือนนี้ สามเหลี่ยมเนี่ยเราดึงสามเหลี่ยมออกมาถูกไหมไม่เอาปีกกาเนาะ ดังนั้นเนี่ยสามเหลี่ยมจึงเป็นสมาชิกของเซตอันนี้ที่เขากำหนดมาถูกไหมครับตัวอย่างเช่นเขากำหนดให้เซต A เนี่ยมีค่าเท่ากับเซต1 2แล้วก็เซต2ถูกไหมดังนั้นเนี่ยเราถอดออกมาแค่ตัวเลขนะครับหรือตัวที่มันเป็นรูปสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับดังนั้นเราก็เลยได้ว่า1เป็นสมาชิกของ A เซต2ก็เป็นสมาชิกของ A ถูกไหมครับ ก็2ก็เป็นสมาชิกของ A ดังนั้นที่ไม่มีอยู่ในเซตอย่างเช่น3เนี่ยไม่เป็นสมาชิกของเซต A นั่นเองนะครับซึ่งการเป็นสมาชิกเราเขียนคล้ายๆตัว E นะครับถ้าไม่เป็นเราก็แค่ขีดค่าลงมาเนาะอันนี้ทบทวนนะครับ ไม่มีอะไรมาก ดังนั้นที่สำคัญก็คือ จำนวนสมาชิกในเซตถูกไหมครับถ้ามันมีสมาชิกที่ซ้ำกันถูกไหมเราเขียนแค่ตัวเดียวพอนะครับในเรื่องของเซตถูกไหมดังนั้น ถ้ามันมี อย่างเช่นเซต B เนี่ยมันมีได้แก่1 2 2แสดงว่าเราเขียนใหม่ให้มันถูกต้องก็กลายเป็นเซต B เท่ากับเซต1 2นั่นเองแสดงว่าจำนวนสมาชิกหรือ NB มีค่าเท่ากับ2นั่นเองนะครับประมาณนี้ ดังนั้นการดูจำนวนสมาชิกเนาะเราดูง่ายๆเราถอดปีกกาใหญ่ออกสุดเลยถูกไหมแล้วเราก็ดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับการเท่ากับเซต ซึ่ง เซต A เนี่ย เท่ากับเซต B ก็ตอบ เมื่อ เซต หมดเลยเอาถูกไหมครับมีคำว่าเทียบเพิ่มมาก็หมายถึงว่าดูแค่จำนวนสมาชิกในเซตนะครับ ทั้งสองว่ามีจำนวนสมาชิกที่เท่ากันหรือไม่นะครับถ้ามีจำนวนสมาชิกเท่ากันเราแต่หน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะครับมันก็หมายถึงว่าเซต A เทียบเท่ากับเซต B นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับเห็นไหมอย่างตัวอย่างเช่นเซต เขาประกอบไปด้วยเซต1 2 2 1นะครับซึ่ง มันมีซ้ำกันก็คือเลข1กับเลข2ดังนั้นเราก็เขียนหมายเป็นเซต1 2ถูกไหมครับซึ่งจำนวนสมาชิกก็คือ2ตัว นั่นเอง ดังนั้นสมาชิกก็คือรถในเรือก็คือ2ตัวนั่นเองประมาณนะครับ ต่อมานะครับชนิดของเซตเนาะชนิดของเซตเนี่ยแบ่งกันด้วยเป็นประมาณ3อันก็คือเซตจำกัดเซตอนันต์แล้วก็เซตว่างเนาะซึ่งความหมายของเซตจำกัดก็คือเซตที่สามารถบอกจำนวนสมาชิกได้ นะครับ ว่า มีทั้งหมดกี่ตัว ส่วนเซตอนันต์ไม่มีเลยจำนวนสมาชิกเป็นศูนย์นะครับจึงจัดว่าเซตว่างเนี่ยเป็นเซตจำกัดเช่นเดียวกันซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ก็คือปีกกาใช่ครับหรือเป็นเลขศูนย์แล้วก็ขีดลงมานั่นเองนะครับประมาณนี้ชนิดของเซต นะครับต่อมานะครับ เรื่อง สำคัญเลย ซึ่ง อย่าง ของ เนี่ย ศัพท์ที่ก็ต้องจะมีเขียนแทนใช่ไหมถูกไหม เนี่ยอะไรเนี่ย
ไม่ได้ปรับมันรู้ต้องปล่อยให้มันไหลไป ยิ่งมีแบบมี109
นี่ นะครับการเขียนสับเซตเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอันแรกเสมอก็คือเซตว่างถูกไหมครับแล้วก็ตามด้วยไล่สมาชิกไปทีละตัวเนาะดังนั้นเนี่ยเราก็เริ่มจากสมาชิก1ตัว2ตัว3ตัวนะครับคู่ไปเรื่อยๆเนาะดังนั้นอย่างเช่นนะครับตัวอย่างที่19เขาบอกว่าจงหาสับเซตของ A เมื่อเซต A เนี่ยมีสมาชิกก็คือ A B C D ถูกไหมครับดังนั้นการเขียนสับเซตง่ายๆนะครับก็เริ่มไล่จากแจงสับเซตมาทีละตัวเนาะซึ่งประกอบไปด้วยเซตว่าง เซต A เซต B เซต C เซต D แล้วก็1ตัวเสร็จแล้วก็ไปเริ่มที่2ตัวเซต A B ถูกไหมครับ A B เสร็จก็เป็น A C A D ถูกไหมครับพอตัว A เสร็จปุ๊บ นั้นก็จะเป็น B C B D นะครับเราจะเกิดคำถามว่าทำไมไม่เขียน B A นะครับมันก็มีค่า กับ พอ B D เสร็จเป็น ก็ A C B สมาชิกของ สับเซต เนี่ยหาจำนวน2ยกกำลัง n นะครับซึ่ง n หมายความบอกว่าเราไล่ถูกหรือไม่นะครับ ดังนั้นต่อมาคำว่าสับเซตแท้นะครับก็คือมันจะไม่มีตัวมันเองนะครับดังนั้นเนี่ยการหาจำนวนสมาชิกของสับเซตแท้ก็คือ2กำลัง n ลบ1นั่นเองก็คือลบตัวมันเองนะครับ อย่างเช่นจากข้อที่20เนาะเขาบอกว่ามีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด3ตัวแสดงว่าจำนวนอันนี้ก็มีค่าเท่ากับ7ตัวนั่นเองก็จะไม่มีตัวมันเองนะครับเห็นไหม เซตสับเซตของ A กับสับเซตแท้ของ A เห็นไหมมันจะต่างกันก็คือ ตัวสุดท้ายนั่นเองก็คือตัวมันเองนะครับตามที่โจทย์กำหนดมาและนะครับ power set ก็หมายถึงว่าเราง่ายๆเลยเราเขียน subset มาเราใส่ปีกาถูกไหมใส่เซตถูกไปดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือเรียกว่า power set นั่นเองก็คือ power set ของเซต A ก็คือเซตที่ประกอบไปด้วย ที่เป็น subset ของ A ทุก A นั่นเองนะครับ A เท่ากับ power set มันต่างกันกับ subset ก็คือเรา ใส่ปีกาเพิ่ม เข้าไปถูกไหมซึ่ง power set เนี่ยมันก็คือเซตของ ประมาณนี้ ดังนั้นเลยนะนั่นคือลองยกกำลัง แต่ ทีนี้ มันแตกต่างกันตรงที่ power set ยกกำลังไปเรื่อยๆถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยง่ายแล้วตัวสุดท้ายที่ยกกำลังก็คือจำนวนจำนวนสมาชิกของเซตเหมือนเดิมเห็นไหม ถ้ามีตัว ก็คือ N แต่ถ้าตัว P 3 สอบ ไล่จำนวนเขียนเลขยกหาค่า n เป็น2มาเท่านี้นะครับ ขอให้โชคดีในการสอบนะฮะ ลองเป็น แล้วบอกผลด้วย ได้ เจอกันอาทิตย์ครับนะครับถ้าน้องแต่น้องก็ เวลาอย่างเช่นข้อที่13เนี่ย เขาบอกว่าถ้าเป็นว่าก็ไปแทนในแต่ละช้อยนั่นเองนะค่าความจริงออกมานะครับ